กรรมการบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูว่าท่านที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้ในด้านของ AI แต่สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือแต่ละท่านเนี่ยเสียสละเวลามาโดยที่เอาเวลาที่ไม่ใช่เวลางานของตัวเองนะครับแล้วก็มีจิตในการที่จะสร้างบุคลากรใหม่ๆมีจิตของความเป็นครูสูงมาก
อาจารย์กลกรนะครับก็เป็นหัวหน้าบ้าน Optimizer ตัวงานวิจัยหลักๆจะเน้นในเรื่องของ Deep Technology ทางด้าน Mental Health ฉะนั้นในบ้านนี้เน้นการพูดคุย เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเทคนิคที่ค่อนข้างเก่งกันอยู่แล้ว บ้านเราอาจจะไม่ได้ขายอะไรมาก ไม่รู้จะขายอะไรเลย อาจจะเป็นขายขำแทนแล้วนะครับ
ขายขำนะอาจารย์
เพราะว่าเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับ
อาดีดีค่ะดี
เรามีผู้เชี่ยวชาญหลายคนมี TA มาด้วย เมื่อกี้ฟังจากหลาย ๆ บ้านก็มีสตาร์ทอัพนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เมื่อกี้ระหว่างฟังก็ติดต่อทันทีก็หลังไมค์มาก็ได้สตาร์ทอัพมาร่วมทีมอีกประมาณ2ที่เหมือนกันนะครับ
อา
น่าจะมีประโยชน์กับทีมอยู่เหมือนกัน
ชื่อปริญญาสิริธนวันครับ จาก JAIST Japan Advanced Institute of Science and Technology ครับ ประเทศญี่ปุ่น ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ก็คือจะสอนพวกเกี่ยวกับพวก Image Processing ครับ Computer Vision งานวิจัยโดยหลักของผมเนี่ยก็จะวนๆอย่างครับพวกงาน Image ต่างๆ ทำตั้งแต่พวก Facial Expression Recognition ดูสีหน้าของคนเนาะคล้ายๆกับงานของอาจารย์โอ๊ตที่เพิ่งกล่าวไปดูพวก Mental Health ก็จะเป็นหนึ่งในงานหลักที่ผมทำใน lab แล้วก็จะมีตัวพวกงาน Medical Image หลักๆผมก็จะทำพวกงานที่เป็นลักษณะของเขาเรียกว่า Advanced Attack ก็คือเป็นการหลอกตัว Machine Learning ให้เข้าใจผิดให้ recognize เป็นคลาสอื่นเรานึกถึงภาพว่าเวลาใช้พวก self driving car อย่างเงี้ย self driving car เนี่ยมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไง อันนี้คือผมกำลังสนใจพวก pattern ที่กำลังสร้างความเข้าใจผิดของพวก Machine Learning พวกนี้อยู่ แล้วก็พวกงาน Robotics ด้านต่างๆ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แพรค่ะ
ค่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยม.บูรพาค่ะ ก็จะทำงานวิจัยอะค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับพวกเป็น health ค่ะ คล้ายๆอาจารย์กลกรนะคะก็คือทำงานกับอาจารย์กลกรก็มาหลายปีก็จะเป็น
อืม
healthcare จะเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะเป็นการนำเอา
อืม
physiological ก็คือสัญญาณทางการแพทย์อะค่ะ มาหาว่ามันมีความหมายไหม สามารถวินิจฉัยได้ไหมนะคะ ก็มาช่วยแพทย์อะค่ะ
ค่ะ
ให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะทางด้านการแพทย์ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขายของนิดนึงคนนี้นะครับ ก็จริงทำเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันการฆ่าตัวตายด้วยนะครับ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างครบวงจรนะครับว่าเราดูแล้วใครเครียดเราป้องกันได้ด้วยนะครับ เรามีการป้องกันตรงนี้
สวัสดีครับ ก็ชื่อ สัตยาสิงกุลนะครับ ปัจจุบันอยู่บริษัทกสิกรเทคโนโลยีกรุ๊ปครับผม Domain Specialist ของผมก็จะเป็นทางด้านของตัว Natural Language Processing แล้วก็ทางด้าน Speech Technology ครับ ก็พวก ทำพวก Speech to Text ทำพวก Machine Translation หรือว่า Dependency Parsing Word Tokenization พวก level ต่างๆพวกเนี้ยครับทางด้านก็พูดคร่าวๆคือจะเน้นหลักๆทางด้านของทางด้านภาษา
อืม อืม
Computational Linguistics เป็นหลักครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจกันก็มาจอยกันได้ครับผมได้
อาเดี๋ยวขอเพิ่มเติมให้เลยเผื่อบางคนงงนะคะ TA เนี่ยคืออะไรคะค่ะ
ผมให้ TA เหมือน mentor แล้วกัน
อา
เพราะว่าTA จะเหมือนกับว่าเราจะคอยอยู่กับรุ่นน้องอะครับเกือบตลอดเวลาเลยก็คือไม่ว่ารุ่นน้องจะเจอปัญหาเช่นเจอโจทย์มาปุ๊บลูกน้องไม่เข้าใจก็ด่านแรกที่จะเจอก่อนอาจารย์ก็จะเป็น
ค่ะ
TA ครับ
อา
ก็ TA ก็จะคอยรับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ โจทย์ปัญหาเทคนิคที่ใช้หรือว่าความเป็นไปได้ในการที่เราจะ launch ไอเดียต่างๆออกมาเพราะว่าอย่างบางโจทย์ที่เจออย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ใช่โจทย์ที่มีโจทย์ที่ตายตัวเสมอไปมันก็จะมีต้องคิดไอเดียอะไรด้วยก็จะเป็นด่านแรกที่คอย
อืม
support ตรงนี้ครับ
ฝากทิ้งท้ายกันหน่อยไหมคะอาจารย์
ต้องบอกว่ามันเป็นการ matching กันเนาะระหว่าง
อืม
เวลาเด็กแต่ละคนเนี่ยมาเลือกแต่ละบ้านอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็จะมารีวิวเด็กแต่ละคนที่เลือกนะครับจริงๆ
อือฮึ
ถามว่าอาจารย์ดูจากอะไรบ้างจริงๆ Technical ต้องบอกว่าดูน้อยมากนะครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเก่งมากนะครับเพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเป็นโจทย์ที่อาจารย์ว่ามันซับซ้อนพอสมควรนะพอเทียบกับ
ค่ะ
ระดับมหาลัยเนี่ยก็เห็นว่าทำกันได้นะครับ
อืม
งั้น Technical เนี่ยอาจารย์ดูไม่เยอะเท่าไรแต่เราดูกัน passion กันมากกว่านะครับว่ามี passion ไปด้วยกันไหม เราจะมาร่วมสนุกกันดีกว่านะครับคิดว่ามาในบ้านแต่ละบ้านเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่ Optimizer นะครับอยาก ให้เชิญชวนทุกคนเข้ามาแล้วก็สนุกกับมันดีกว่านะครับอย่าไปเคร่งเครียดกับการแข่งขันเลยนะครับ
ครับชื่อกิวครับกานวัฒน์วิลาศรีครับบ้าน Optimizer ครับบ้านเราก็อยู่กันอบอุ่นครับ แล้วก็ พยายามช่วยกันเรียนช่วยกันแบ่งปันความรู้ต่างๆ ก็เป็นน้องมปลายก็มีครับม.5 ม.6 แล้วก็มากสุดก็อายุ 50 ก็มีครับเครียดก็คือเครียดที่ทำไม่ได้นะครับ เราอบอุ่นครับ เราอยู่กันแบบครอบครัว ตัวเต็งของบ้าน